ดีเจบอยสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์นะครับในรายการล้วงลึกหลอกลวง เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทุกวันอังคารดูรายการนี้แล้วจะไม่ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพออนไลน์ วันนี้เราเชิญทั้งในส่วนของตำรวจไซเบอร์ แล้วก็กสทช มาคุยกันถึงมาตรการที่จะยกระดับให้เข้มข้นมากขึ้นในการป้องกันมิจฉาชีพ จะเปิดใช้เบอร์มือถือ หรือเรื่องของบัญชีธนาคาร ซึ่งต้องคุยกันอย่างเข้มงวด ตอนนี้ผมอยู่กับแขกสำคัญทั้งสองท่านแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ อยู่กับท่านพลตำรวจเอกณัฐธร เพราะสุนทร แล้วก็ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ ทราบว่าวันสองวันที่ผ่านมากสทชเองเป็นแม่งาน เชิญทั้งในส่วนของปปงเชิญทั้งในส่วนของตำรวจไซเบอร์ ซึ่งเป็นตัวแทนสตชไปคุยกันเพื่อจะยกระดับในเรื่องของการเปิดซิมการ์ด ล่าสุดมาตรการที่จะยกระดับมากขึ้นเนี่ยคืออะไรฮะ
ก็เรื่องลงทะเบียนซิมนะครับ
ครับ
คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคมเราได้มีการประชุมร่วมกันของอนุกรรมการบูรณาการบังคับใช้กฎหมาย
อืม
ซึ่งมีทั้งกสช.
ครับ
ตำรวจ สกมช ปปง ธนาคารผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่
เท่ากับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมารวมกันเลย
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
มารวมกันศึกษา ให้ความเห็นในกรณีการลงทะเบียน
อืม
ซิมการเปิดใช้ซิมเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาทางตำรวจร่วมกับกสช.ได้ไปตรวจจับยึดซิมบล็อกแล้วก็
ครับครับครับ
ได้ซิมจำนวนมากหลายแสนซิมเลย่นะคือเรามาตรวจสอบแล้วเนี่ยมีการปลอม
ใช อ๋อ
เอกสารมาลงทะเบียนนะครับเป็นจำนวนมากและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นชาวต่างชาติเนี่ย
ออกหมายความว่าก่อนหน้านี้กสทชบอกว่าใครที่จะมีซิมมือถือมากกว่าห้าซิมต้องมายืนยันตัวตนแล้วก็มาลงทะเบียนถูกไหมครับซึ่งพบว่าก็มาจริงแต่ใช้เอกสารปลอม
ใช่ครับคือก่อนหน้านี้เราเราเคลียร์ไปชุดหนึ่งนะ
ครับครับ
คือตามประกาศกสช.เนี่ยเรา ให้บุคคลธรรมดามีซิมได้ห้าซิม
ต่อค่าย
ส่วนซิมที่หกต่อค่ายต่อคนนะครับซิมที่หกเนี่ยต้องมาช็อปมาที่ศูนย์บริการมาลงทะเบียน
ครับ ครับครับ อ่าครับครับ
มายืนยันตนต่อมาแล้วเราก็มีประกาศให้ยืนยันตนในกรณีผู้ถือครองซิมจำนวนมากๆตั้งแต่ร้อยซิมขึ้นไปเนี่ย
อ่า เราทำกันมาเป็นปีๆแล้วนะผมจำได้ครับ
เป็นปีๆแล้ว ในการประกาศยืนยันตนครั้งนั้นเนี่ยเราพบว่ามีซิมจำนวนหนึ่งที่ไม่มีผู้มายืนยันตนนะ
อ๋อ
เราก็เพิกถอนไปประมาณสอง
ผีของจริงเป็นซิมผีของจริงครับครับ
สองล้านสองล้านเลขหมายใช่ถูกต้องครับ ซิมผีนะแล้วส่วนใหญ่ก็อยู่ในความครอบครองของแก๊งมิจฉาชีพนั่นแหละครับ
ครับ อืมอืม ครับครับ ในส่วนของตำรวจวันนั้นที่ไปประชุมกับกสทช สกมช หรือว่าปปง ไอเดียของท่านไตรรงค์ที่จะเสนอในการยกระดับร่วมกันในการบูรณาการเนี่ยทางตำรวจคือเสนออะไรไปฮะ
ก็มีเรื่องที่เราจะดำเนินการเกี่ยวกับการเรื่องลงทะเบียนซิมนี่นะครับ
อืม
แล้วก็เรื่องที่เราจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลกัน ในการป้องกันภัยอาชญากรรมออนไลน์ให้กับพี่น้องประชาชน
ครับ
นะครับเพื่อ แจ้งการเตือนภัยไป ยังระบบ message ของทางผู้ให้บริการโทรศัพท์นะครับโดยข้อมูลตรงนี้จะมีทั้งส่วนของตำรวจที่เราได้มาจากระบบไทย
อืม
Police ออนไลน์นะครับกับเราจะเชื่อมโยงกับแอปกันกวนของทางกสทช.แล้วก็มีการ
ครับ
เชิญทางผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือนะครับ ทั้งทุกค่ายเลยนะครับทั้งสามค่ายในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
มาพบพูดคุยกันหลังจากการประชุมวันนั้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับก็มีข้อตกลงในระดับต้นแล้วว่าเราจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งถังตำรวจทั้งถังของกสทช.และก็ถังของผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทั้งสามค่ายเมื่อ
ครับ อืม
มีการโทรเข้ามาเนี่ยทางค่ายมือถือเองเนี่ยนะครับก็จะมีการ ขึ้นสีเตือนภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ระหว่างการทำข้อมูลร่วมกันอยู่แล้วก็จะมีข้อกำหนดร่วมกันนะครับ
ครับ ท่านณัฐธรครับวันนั้นทราบว่าในที่ประชุมเนี่ยมีการเสนอหลายมาตรการบ้าง คือช่วยยกตัวอย่างแล้วก็เอาชัดๆอย่างเช่นไบโอเมตริกก็ต้องใช้เรื่องของการที่จะโทรไปแล้วปรากฏเบอร์ได้เลยซึ่งคุณผู้ชมปกติเราต้องเมมเบอร์ของคนที่เราต้องการ โชว์ชื่อไว้ในเครื่องแต่ทางที่ประชุมบอกว่าก็อยากจะเสนอให้มีการได้โชว์เลยมันมีมาตรการอะไรจะเอามาใช้ใหม่ๆบ้างที่คิดว่าน่าจะได้ผลด้วยครับท่าน
คือเรามีการพูดคุยกันหลายเรื่องนะครับนอกจากที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พูดถึงแล้วเนี่ยเราก็มาให้ความสำคัญอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องซิมที่มีการปลอมแปลงมาจดทะเบียนเนี่ย
อืม ครับ อืม
เรามีการยกระดับกันขึ้นไปให้ใช้ระบบไบโอเมตริกหรือกำหนดให้ผู้ประกอบการแต่ละค่ายแต่ละรายเนี่ยพัฒนาระบบให้มันขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งคือเราจะยกระดับไปในขั้น
ครับ
ใช้เรียกว่า liveness detection ก็คือเวลาจะลงทะเบียนเนี่ยจะต้องมีการก้มหน้าเงยหน้าหันซ้ายหันขวากระพริบตาได้เนี่ย
ครับ ครับ
คือต้องถ่ายจากรูปคนจริงๆคนลงทะเบียนจริงๆไม่ใช่ถ่ายจากรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอหน้าใครมาแล้วมาลงทะเบียนแทน
อืม ครับ
ซึ่งปรากฏเรื่องนั้นเป็นจำนวนมาก
อืม
ที่เราตรวจสอบไม่สามารถยืนยันเจ้าของที่แท้จริงได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะครับ
อืม เห็นบอกจะมีการ Set Zero SMS ด้วย
ก็ SMS ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ทางผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์และก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยร่วมกันพิจารณาเสนอขึ้นมาว่าจริงๆแล้ว
ครับ
SMS แนบลิงก์เนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญและมีการปลอมกันมาก
ครับ อืม
เราก็เลยมา Set Zero ใหม่ก็คือให้ลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดผู้ประกอบการที่ส่ง SMS เขาเรียกว่า เอ ทู พี หรือ Application to Person เนี่ย
ครับ
ที่มีการส่งไปยังผู้รับจำนวนมากๆให้มาลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเลย
อืม
เราเราได้ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนต้นเดือนมกราแล้ว
ครับครับ
จนถึงขนาดนี้เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงทะเบียนใหม่แล้วนะครับจากนั้นเองเนี่ยก็จะเอาลิงก์ที่ผู้ประกอบการต้องการส่งเนี่ยมาตรวจสอบโดยได้รับความร่วมมือจากสกมช.นะครับ
ครับ
ในการตรวจสอบลิงก์ว่าลิงก์นั้นปลอดภัยหรือเปล่า
อืม
เป็นลิงก์ของกลุ่มแก๊งอาชญากรออนไลน์หรือไม่อะไร
ครับ
จากนั้นเนี่ยถ้าปลอดภัยแล้วก็จะส่งไปให้ผู้ประกอบการส่ง อี เอส แล้วลิงก์แนบไปด้วยนะครับแนบไปตามที่เขาต้องการนะครับ
อืม
คือการลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดเนี่ยเราใช้
ครับ
อายุหนึ่งปีคือครบหนึ่งปีแล้วต้องมาลงทะเบียนใหม่
ครับ
แต่ตรงนี้จะแยกแยะยังไงพี่ไตรรงค์สมมุติข้อความไหนโอเคส่งให้กสทช.ดูแล้วผ่านแล้วว่ามันถูกต้องมาจากหน่วยงานที่ถูกต้องแต่โจรมันมี
ครับ
เอฟ บี เอส False Base Station
ครับ
มันส่งข้อความแนบลิงก์เหมือนกันเออตรงนี้ตำรวจไซเบอร์จะแยกได้ไงอ่ะ
ครับ ก็ในช่วงนี้นะครับในขณะนี้ก่อนนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ว่าโครงการเนี้ยเรายังไม่ได้
ครับ
Set Zero อย่างที่ท่าน
อ่า อยู่ระหว่างดำเนินการ
ณัฐธรได้
ครับ
แจ้งให้ทราบนะครับแต่ขณะนี้ตามข้อตกลง ของผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือมีข้อตกลงกันว่าจะไม่มีข้อความที่แนบลิงก์หรือให้โทรกลับจะเป็นการสื่อสารทางเดียว
อืม อ่ะตอนนี้ยืนยันว่าหนึ่งไม่มีข้อความแนบลิงก์
หรือให้โทรกลับ
หรือให้โทรกลับทั้งสิ้นครับ
ไม่มี ครับจะสื่อสารทางเดียวเท่านั้น
one way communication อย่างเดียวเลย
ครับ one way communication นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านได้รับข้อความ ลักษณะนี้ให้เชื่อไว้ก่อนว่าเป็นข้อความจากมิจฉาชีพ
โจรทั้งสิ้น
ครับ
ครับ
ก็อย่ากดลิงก์อย่าโทรกลับ
อืม อืม
นะครับ
ระหว่างที่กสทช.ท่านกำลังดำเนินการในเรื่องของมาตรการนี้เนี่ย Set Zero เอส เอ็ม เอส เนี่ยทางไซเบอร์ยืนยันนะว่าไม่มีการส่งข้อความจากหน่วยงานต่างๆและแนบลิงก์
ครับ ครับ
ทุกอย่างยังเป็นศูนย์ยิ่งกว่าศูนย์อีกเพราะว่าทางนี้ก็เราจะเริ่มใหม่แต่ว่าตอนนี้มันศูนย์อยู่แล้ว
ครับตอนนี้ ครับตอนนี้ยัง
นะครับ
ยังไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงข้อตกลงนี้
อ่าแล้วเรื่องของการที่จะเขาบอกว่า
นะครับ
คนต่างชาติต่อไปต้องใช้พาสปอร์ตเหรอฮะท่านท่านณัฐธรครับ
ก็นี่เป็นประเด็นหนึ่งที่เราเจอปัญหานะครับจากการตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่า
อ่า
ชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงงานสามสัญชาตินะครับ
อืม
เมียนมาลาวกัมพูชาเนี่ยซึ่งเข้ามาทำงานอย่างถูกต้องในประเทศไทย
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวเลขก็ประมาณ สี่ล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน คนนะครับ
ครับ
แล้วก็ยังมีแรงงานที่ผิดกฎหมายอีกจำนวนหนึ่งซึ่งคาดประมาณการได้ว่าคงไม่ต่ำกว่าห้าล้านคนเราก็มีมติ ของอนุกรรมการแล้วก็เข้าบอร์ดใหญ่ไปเมื่อวานนี้
ครับ
คือวันพุธที่ยี่สิบสองเนี่ยคือบอร์ดใหญ่ก็เห็นชอบนะครับในหลักการว่าให้ใช้หนังสือเดินทางเท่านั้นอย่างเดียวนะครับ
อ่าพาสปอร์ตนะ
ไม่มีการใช้บัตรแรงงานหรือบัตรอื่นมาใช้เพราะบัตรอื่นเนี่ยมันปลอมได้ง่ายและกำหนดด้วยว่าชาวต่างชาติเนี่ยให้ใช้ได้แค่สามซิมเปิดได้แค่สามซิมต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งค่ายอันนี้คือชาวต่างชาติที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยนะครับไม่รวม
ครับ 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 อืม
ถ้าเกิดเป็น tourist ซิมก็จะแยกต่างหาก
ครับ
สำหรับ tourist ซิมเนี่ยกำหนดใหม่เลยว่า กรณีที่บริษัทเนี่ยซื้อซิมจำนวน ห้าหมื่น หรือ ห้าพัน หรือ หมื่น ซิมแล้วก็ไปแจกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวในประเทศไทยเนี่ย
ครับ
เราก็กำหนดให้ผู้ประกอบการ กำหนดแพ็กเกจไปเพราะเจ็ดวันปุ๊บเนี่ยเจ็ดวันปุ๊บจบเลยแต่สั้นสั้นคือเจ็ดวันแต่ถ้าเกิดยาวที่สุดเนี่ยต้องไม่เกินหกสิบวัน
อ่า อ่า
ทำไมถึงหกสิบวันหกสิบวันเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่มาจากวีซ่าฟรีก็คือนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยว
ครับครับ อ่ารู้กัน
ที่เราให้ ชาวต่างชาติมาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยไม่ต้องขอวีซ่าถือพาสปอร์ตอย่างเดียวเนี่ย
อ่าครับครับครับ
แล้วก็ให้หกสิบวันเลย
ครับ
เราก็หกสิบวันเป็นตัวตั้งคือยาวที่สุดหกสิบวันต้อง
อ่า
terminate
ไม่ว่าเรื่องของการใช้ไบโอเมตริกเรื่องของการใช้พาสปอร์ตหรือการ Set Zero เอส เอ็ม เอส ตอนนี้ถือว่าผ่านมติไปหรือยังฮะ
ทั้งสามอย่างผ่านแล้ว
ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วนะครับคือไบโอเมตริกแล้วก็ ใช้สปอตในการลงทะเบียนอย่างเดียวแล้วจำกัดเหลือสามซิม
ครับ อ่า
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่อง Set Zero เอส
Set Zero
เอ็ม เอส นะครับ
อ่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูเรามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นอุปกรณ์ในการตรวจสอบสัญญาณการสื่อสาร ตรวจสอบได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นคลื่น เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม หรือว่าการสื่อสารอะไรก็ตาม อันนี้เนี่ยเราเคยคุยเรื่อง เอฟ บี เอส ใช่ไหมแต่ไอ้เจ้านี่เนี่ยมันเกิดมาเพื่อฆ่า เอฟ บี เอส พักสักครู่ครับยังอยู่กับผมที่เจบอยสมศักดิ์แล้วก็ท่านณัฐธรพระสุนทรแล้วก็ท่านไตรลงค์นะครับคุณผู้ชมเหมือนเสกได้นะ เราพักเบรกไปเรามีอุปกรณ์หนึ่งชิ้น ซึ่งมาจากกสทช มาวางไว้ตรงนี้ ย้ำอีกทีเรียกว่าอะไรนะฮะ
เป็นเรียกว่า Romance เป็นเครื่องมือตรวจสอบสัญญาณโทรคมนาคม
อ๋อ
ซึ่งตำรวจไซเบอร์เอาไปใช้บ่อยๆในการตรวจสอบ False Base Station นะ
<laughs> ยืมกันใช้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หน้าตาแบบนี้ ก็ขนาดไม่ใหญ่มากกระทัดรัดพกพาได้มูลค่าเท่าไหร่ฮะ
คือเครื่องนี้เป็นเป็น portable เนี่ยหิ้วไปไหนมาไหนได้ฮะ
ราคาครับ
มูลค่าก็คงหลายตังค์
หน้าที่ของมันเนี่ยเรื่องของการตรวจจับสัญญาณการสื่อสารและบอกว่าทางไซเบอร์เอาไปใช้บ่อยเลย
ครับ
มันมันทำหน้าที่อะไรฮะอธิบายนิดนึง
คือตรงนี้จะดูการกวนของสัญญาณ
การก่อกวนสัญญาณ
โดยปกติสัญญาณที่เราใช้อยู่เนี่ยประมาณ สี่จี ห้าจี coverage area แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์คือ
ครับ อืม
ห้าจี ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเราอยู่ในอันดับสองรองจากสิงคโปร์นะครับในเรื่องสัญญาณ
อ่า
Wi-Fi สัญญาณความถี่ในด้านนี้ไอ้เครื่องมือตรงนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือตรวจสอบสัญญาณโทรคมนาคมว่ามีการกวนกันมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
อืม เอาง่ายๆตรวจสอบสัญญาณมือถืออ่ะ
สัญญาณมือถือครับครับ
อ่ะฟังง่ายๆครับตำรวจไซเบอร์เวลายืมไปใช้ยืมไปใช้ทำอะไรฮะ
ครับ ก็ไปตรวจจับพวกอุปกรณ์ เอฟ บี เอส นี่นะครับ
อ๋อ
ที่ ติดตั้งอยู่ในรถแล้วเคลื่อนที่ไป
เอาที่ผมบอกว่ามันเกิดมาเพื่อฆ่า
นะครับส่งสัญญาณ
เอฟ บี เอส
ใช่ครับ
False Base Station
ใช่ครับ
อ๋อยังไงพอพอเอาไปใช้นี่แล้วเอาใส่รถของเราเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับก็ไปกับเจ้าที่ของกสทชนะครับเราจะปฏิบัติงานร่วมกัน
ครับ
นะครับพอตรวจจับได้เนี่ยเราก็จะทราบพิกัด
อืม
ของอุปกรณ์ เอฟ บี เอส นะฮะ False Base Station ว่าอยู่บริเวณใด
False Base Station ทำงานยังไงก่อนแล้วไอ้เจ้านี่มันไปค้นหา False Base Station ได้ยังไง
False Base Station เนี่ยมันจะเป็นการจำลองเสาสัญญาณ
อ่า
วิธีการของมันคือว่าปกติอุปกรณ์โทรศัพท์ของเราเนี่ยจะจับสัญญาณที่แรงที่สุดฉะนั้นพออุปกรณ์นี้มันเคลื่อนที่ไปใกล้โทรศัพท์ของท่านใดเนี่ยมันก็จะแรงกว่านะครับที่ท่านณัฐธรบอกว่ามันเป็นการก่อกวนสัญญาณจากเสาเดิม
ครับ อืม อ่า ครับ ครับ
โดยการหลอกโทรศัพท์ว่าอันนี้คุณกำลังรับสัญญาณจากผู้ให้บริการของคุณอยู่
อืม
พอกรอบปุ๊บก็ส่งข้อความนะครับและวิธีการทำงานของมันก็คือมันก็จะ
อ๋อ
drop การทำงานของโทรศัพท์ลง
ครับ
มาเหลือในข่าย สองจี
อ๋อ
นะครับ สองจี หรือ สามจี แล้วก็ส่งสัญญาณ เอส เอ็ม เอส ออกไปหลอกลวงนะครับ
ครับ
พอได้รับสัญญาณเนี่ยผู้ได้รับ ข้อความ เอส เอ็ม เอส เนี่ยก็อาจจะเข้าใจว่ามาจากผู้ให้บริการค่ายมือถือ
ค่ายมือถือ ครับ
นะครับซึ่งในข้อความที่เราพบเนี่ยก็จะพบว่าในข้อความปกติของผู้ให้บริการค่ายมือถือที่ตกลงกันไว้เนี่ยว่าจะไม่มีแนบลิงก์หรือเบอร์โทรศัพท์ให้โทรกลับก็จะมีข้อความที่แทรกเข้าไป
ครับ อ่า
ซึ่งประชาชนก็อาจจะคิดว่ามาจากของจริง
อ๋อ
นะครับก็เผลอกดลิงก์หรือว่าโทรกลับ
ครับ
ก็จะตกเป็นเหยื่อของคนร้ายครับ
นั่นคือการทำงานของ เอฟ บี เอส คือไป drop สัญญาณค่ายมือถือจริงให้ลดต่ำลงแล้วตัวเองให้เขามาเกาะแล้วก็ส่งข้อความ
ครับ
แต่ไอ้เจ้าเครื่องนี้ มีหน้าที่ไปจับหา เอฟ บี เอส อีกทีหนึ่ง
ครับ
มันไปหาสัญญาณตรงไหนของ เอฟ บี เอส ล่ะพี่
ก็มันจะ ตรวจสอบถึงการกวนของคลื่นสัญญาณ
การก่อกวน
ใช่ฮะว่า
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่นั้นๆ
ใช่ครับว่ามีสัญญาณแทรกเข้ามาแล้ว drop สัญญาณเดิมของเขาเนี่ยลง
แสดงว่ามันจะรู้ถูกไหมว่าณตอนนี้เนี่ย เอฟ บี เอส กำลังทำงานอยู่คือไป drop สัญญาณค่ายมือถือหลักๆบ้านเราสามค่ายลง
ครับ
แล้วก็ เอฟ บี เอส กำลังจะกระจายข้อความปลอมจากมิจฉาชีพไปนะไอ้เจ้านี่ตรวจรู้
ครับ ทดรู้ครับ
มันรู้กระทั่งพิกัดเลยไหมฮะท่านณัฐธรครับ
คือความจริงแล้วมันทำงานลักษณะเป็นโครงข่าย
อืม
ร่างแหอย่างนี้นะครับถ้าเกิดบริเวณไหนหรือว่ารูปร่างแหตรงไหนที่สัญญาณมัน drop ลงเนี่ยคือเป็นการกวนสัญญาณ
อ่า
สาม สี่จี ห้าจี เนี่ยพอพอกวนสัญญาณมันถูกกวนปุ๊บเนี่ยมือถือมันจะสวิตช์มาใช้
ครับ
สองจี โดยอัตโนมัติเนี่ย
ครับ อ่า
อันนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าบริเวณไหนที่สัญญาณมันอยู่ในระดับ สองจี ตรงนี้
ตรงไหนน่าจะมี เอฟ บีเอสง่ายๆอ่าครับ
น่าจะมีอุปกรณ์อยู่แล้วก็เคยตรวจจับได้ที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
ครับ
กลางกรุงเทพมหานครแล้วโดยใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ
อืม
ความจริงเราอันนี้เรามีสำหรับเคลื่อนย้ายได้แต่ตัวใหญ่เรามีอีกเรายังมีติดรถอยู่ทั้งหมดยี่สิบหกคัน
ท่านไตรรงค์แสดงว่าพอ เอฟ บี เอส อยู่ตรงไหนมันไป drop สัญญาณปุ๊บไอ้เจ้านี่ไปควานหาแสดงว่าวันนั้นเนี่ยที่ไปจับที่ซอยนวลจันทร์หกสิบก็มีไอ้เจ้าตัวนี้ไปด้วย
ครับ ครับ
เป็นผู้ช่วยตำรวจเลย
ครับ
ตะกี้ท่านณัฐธรบอกแล้วนะฮะว่านอกจากไอ้เจ้าอุปกรณ์พกพาแบบนี้แล้วเนี่ยยังมีติดตั้งในรถยนต์ด้วยทั้งหมดกี่คันนะฮะท่าน
ยี่สิบหกคันนะอยู่ที่ส่วนกลางหนึ่งคันแล้วก็อยู่ที่ภาค
ครับ
สี่ภาคทั่วประเทศเนี่ยสี่คันและอยู่ที่เขตคือตามจังหวัดต่างๆอีกยี่สิบเอ็ดคัน
อันนั้นตำรวจไซเบอร์ยืมด้วยไหมฮะ
ก็ยืมหมดนะครับก็ประสานทางท่านณัฐธรขอความกรุณากสทชนะครับ
ครับ อะไรที่ใช้ได้แล้วก็เกื้อกูลการบูรณาการกันถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ผมถามนิดนึงอันนี้คือพกพา ในรถเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมันขับตระเวนเอาภารกิจจริงๆสมมุติถ้าไม่ได้ใช้ในหา เอฟ บี เอส ธนทรมันทำหน้าที่อะไรฮะไอ้เจ้าในรถแม้กระตัวนี้ด้วยเนี่ย
คือความจริงเนี่ยมันทำหน้าที่หลายอย่างขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์ที่ติดตั้งในเครื่องนะครับส่วนหนึ่งที่เราใช้งานหลักๆคือตรวจสอบคุณภาพของสัญญาณเขาเรียกว่า
อืม
คิว โอเอสหรือ Quality of Service
อ๋อ ออกหมายความว่ามือถือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
ครับ
ได้รับสัญญาณเต็มไหมจากค่ายมือถือที่กระจายมา
ครับ ใช่ครับคือกสทชเนี่ยทำงานเชิงรุกอยู่แล้วว่า
ถูกไหมฮะ อืม
เราจะออกไปสุ่มตรวจพื้นที่ว่าสัญญาณเนี่ยมันมีความแรงความอ่อนมากน้อยขนาดไหนหรือว่าบางกรณีที่ผู้ใช้บริการร้องเรียนมา
อืม
ว่าสัญญาณมันอ่อนจังมันมันต่ำกว่ามาตรฐานหรือเปล่าเราก็ใช้เครื่องมือพวกนี้เราไปตรวจสอบคุณภาพของสัญญาณครับ
ครับ อ๋อ อ่ะสมมุติถ้าตรวจเจอว่ามันสัญญาณมันมาอ่อนนะก็แจ้งค่ายมือถือว่า
คิว โอ เอส ก็ต้องต้องดูฮะต้องคุยทางค่ายมือถือครับครับ
คุณต้องแรงขึ้นอย่างนี้เหรอ อ๋อ
คือปกติแล้วเนี่ยเขาก็รายงานมายังกสช.อยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ครับ
นี่เราก็ตรวจสอบเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เขารายงานมาเนี่ยถูกต้องกับความจริงหรือเปล่า
อืม เอาท่านไตรรงค์อย่างกรณีที่เราไปชายแดนทางด้านสระแก้ว
ครับ
ไอ้เจ้าเครื่องนี้เนี่ยโดยเฉพาะในรถของที่ท่านธนทรกำลังอธิบายเนี่ยมันก็สามารถไปจับสัญญาณที่มันล้ำไปฝั่งเพื่อนบ้านได้ด้วยไหมฮะ
ครับ ใช่ครับในวันนั้นที่ไปกับท่านณัฐธรก็เอาไปตรวจสอบนะครับจึงได้ทราบว่ามันมีสัญญาณ
อ๋อ ที่ไปเอื้อ
ที่
แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเพื่อนบ้าน
อ่าใช่ครับไปถึงจุดตึกที่เป็นเชื่อว่าเป็นแหล่งของพวก
ตึกยี่สิบห้าชั้น
scam center
โอ้โอ้โอ้ท่านณัฐธรฮะในยี่สิบหกคันกรุงเทพหนึ่งคันแล้วก็กระจายอยู่ตามเขตต่างๆเนี่ยทุกนี้ก็จะมีภารกิจออกนอกพื้นที่ทุกวัน
ก็ต้องใช้ให้เต็มศักยภาพรถพวกนี้ก็ทำงานในส่วนภูมิภาคเราก็ใช้รถไปตรวจสอบไม่ว่าจะไปที่สระแก้วที่เราไปมา
โอ้โอ้
ครับ
อรัญประเทศนะผมก็ท่านพลตำรวจเอกธัชชัยปิตาริบุตรท่านผู้จัดการไซเบอร์ท่านพลตำรวจโทไตรรงค์ก็ไปร่วมกันทำงานนะครับก็เอาอุปกรณ์พวกนี้ไปทำงานด้วย
ครับ ครับ อืม
เราจะได้รู้ว่าสัญญาณมันกระจายแรงขนาดไหนไปไกลขนาดไหนไปเอื้อให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ข้างบ้านเราหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ครับ อืมอืม
ตรงนี้เราก็ดำเนินการตั้งแต่สระแก้วแม่สอดเชียงรายระนองอะไรเนี่ยไปมาหมดนะครับครับครับ
ไปมาหมดอืมคุณผู้ชมฮะทราบว่าเดี๋ยวนอกจากเรามีอุปกรณ์ทันสมัยแบบนี้นะทางตำรวจไซเบอร์เองเนี่ยเขาก็กำลังจะมีการหารือกับทางอาจารย์คณะอาจารย์ถูกไหมฮะ
ครับ
ของที่ที่ไหนฮะ
พระจอมเกล้าธนบุรีครับ
อันนี้เราจะตั้งเห็นบอกจะตั้งศูนย์กลาง
ครับ
ในการเรื่องของ
เราเรียกว่าเป็นศูนย์ Hub of Knowledge นะครับ
อืม
ซึ่งเราจะมีการทำงานร่วมกันกับทางอาจารย์ โดยเฉพาะภาควิชาคอมพิวเตอร์
ครับ
นะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็มีการนำเอา เอ ไอ มาใช้ในการทำงานของตำรวจสอง solution
ครับ
นะครับหนึ่งก็คือใช้ เอ ไอ ในการ predict คาดการณ์เพื่อจะใช้ในการกรอกข้อความในช่องข้อความต่างๆ ของเจ้าที่ประจำศูนย์ เอ โอ ซี
ครับ
นะครับให้มีความแม่นยำนะครับไม่กรอกผิด
เฉพาะเจาะจงครับ
สองก็คือจะใช้ เอ ไอ ในการร่วมฟังการสอบสวนของ เจ้าที่ตำรวจ
ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับเพื่อที่จะทำการประมวลผลทำร่างรายงานการสอบสวนหรือคำให้การนะครับซึ่งต่อไปเนี่ยทางกระทรวง ดี อี เนี่ยกำลังจะออกข้อกำหนดนะครับกำลังจะประสานงานกับหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมที่
อืม
อาจจะทำตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีเรื่องสำนวนการสอบสวนแบบอิเล็กทรอนิกส์ในคดีอาชญากรรมออนไลน์ครับ
ครับ อ๋อ โอ้เยี่ยมเลยเพราะว่าเดิมทีในการสอบสวนมันต้องประกอบด้วยพนักงานสอบสวนผู้เสียหายหรือผู้ต้องหาทนายความ
ครับ
หรือบุคคลที่ผู้เสียหายหรือถูกกล่าวหาร้องขอแต่พอจะใช้
ครับ
เอ ไอ เข้าไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องใหม่นะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
น่าจะทำได้เร็ววันนี้ไหมครับเรื่องนี้
ทางอาจารย์บอกเดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่
อืม
นะครับแล้วก็จะให้น้องๆนักศึกษาเนี่ยช่วยกันคิดด้วย
โอ้ไอ้วันนั้นคุยกับท่านไตรรงค์นอกรอบเหมือนกับว่านอกจากนี้ใช้ เอ ไอ เหมือนจุดประกายแบบนี้นะท่านณัฐธรถือว่าเป็นการแชร์ข้อมูลกันสมมุติบอยมีการแชทกับใครสักคนบนโซเชียลแต่ข้อความเนี่ยมันอาจจะหมิ่นเหม่เหมือนกับการจะเอ๊ะจะโดนหลอกไหมทางนู้นก็คุยมาแล้วก็ตอบไปคุยกันอยู่สักพักหนึ่ง ตรงนี้จะเกิดขึ้นไหมกรณีที่ใช้ เอ ไอ ในการตรวจจับ
ครับ
การสนทนาบนโซเชียลว่าเข้าข่ายจะโดนหลอกไหมเป็นไปได้ไหมฮะ
ครับ ก็ในวันนั้นที่เราพูดคุยกันอันนี้ถือว่าเราจะทำเป็นโปรเจกต์ร่วมก่อนแต่แนวความคิดเนี่ยทางคณาจารย์ที่มาในวันนั้นบอกเป็นไปได้
อ๋อ ครับ อ๋อ
นะครับแล้วก็ กำลังหาแนวทางในการที่จะ brainstorming กับทางอาจารย์แล้วก็น้องนักศึกษา
ครับ
ของมจธเองรวมทั้งวันนั้นอาจารย์ท่านพูดว่าจะเชิญจากมหาลัยอื่นด้วยจะมีโอกาสเขียนอัลกอริทึมหรือเขียน
อืม
เอ ไอ ในลักษณะนี้ที่จะพบข้อความลักษณะที่คุณมินเมทที่จะถูกหลอกกันนะเพราะข้อความนี้คุณเป็นการแชทสนทนากันอยู่บนสื่อสังคมออนไลน์ที่เปิดเป็น
ครับครับ ครับ
Public นะครับหรือเช่นคุณเจอข้อความนี้แล้วก็กำลังหลอกให้คุณไปสนทนาในช่องส่วนตัวเชื่อว่าคุณกำลังจะโดนหลอกแล้ว
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยตำรวจไซเบอร์เราก็อาจจะ เข้าไปเตือนท่าน
อืม
นะครับนะครับ
ก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทางตำรวจไซเบอร์ทำงานเชิงรุกในลักษณะนี้นะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือตำรวจก็พยายามไปดักหน้าคนร้ายแล้วนะครับ
ครับ
คือสิ่งที่กสช.กับตำรวจร่วมทำมาตลอดเนี่ยเราพยายามวางมาตรการต่างๆ เพื่อป้องกันอาชญากรรมประเภทนี้
ครับ
มาตรการเชิงรุกของตำรวจไซเบอร์ก็เช่นเดียวกัน
อืม
ก็ออกไปในแนวทางที่เราพยายามที่จะไปดักหน้าคนร้ายนะครับ
ครับ ในเมื่อโจรมันใช้เทคโนโลยีมาทำร้ายประชาชนเราก็ต้องใช้เทคโนโลยีที่เหนือกว่าไปจับโจรนะฮะ
ครับ
เอาละคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับทั้งสองท่านต่อครับผมถามท่านณัฐธรนิดหนึ่งแล้วกันว่าก่อนหน้านี้มาตรการระเบิดสะพานโจรซึ่งท่านบอกแล้วว่าเอารถทั้งยี่สิบห้าคันส่วนกลางหนึ่งคันไม่นับนะคันที่ยี่สิบหกไปกระจายอยู่ตามเขตชายแดนโดยเฉพาะฝั่งตะวันออกและตะวันตกไปดูสัญญาณว่ามือถือที่เราส่งกระจายไปเนี่ยมันล้ำไปเอื้อมิจฉาชีพในเพื่อนบ้านไหมมาตรการนี้ตอนนี้ถือว่าชายแดนสงบลงบ้างไหมฮะเรื่องนี้
คือความจริงเราไปมารอบแล้ว
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งชายแดนที่ติดกับพื้นที่ของเพื่อนบ้านที่เป็นเขตเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เมื่อมีบ่อนการสนุกก็จะมีพนันออนไลน์
อ่า
เมื่อมีพนันออนไลน์ก็จะมีคอลเซ็นเตอร์ตามมา อันนี้มันเป็น
ครับ
step ของมันนะปีหกหกเนี่ยเราไปดูในเรื่องเสาสัญญาณที่กระจายสัญญาณข้ามพรมแดนไกลไปไป
อ่า
โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่เชียงแสนตรงข้ามไปคิงโรมัน
ครับ ครับ
ตรงนั้นเราก็ตัดสัญญาณโดยล้มเสานะครับ
อ่า
แล้วก็กดเสาสัญญาณและจำกัดกำลังส่งนะ
ให้น้อยลงครับ
ให้ น้อยลงแต่เมื่อปีหกเจ็ดไปปลายปีเนี่ยเราเจอที่หนักกว่านั้นก็คือเรื่อง
อืม
fiber optic เส้นใหญ่ๆที่ลากข้ามสะพานไปเลย
ถือฝังดินก็มีนะ
ลากข้ามสะพานฝังดินนั้นเราเจออันนั้นซุกซ่อนยังโอเคนะครับแต่ลากเส้นใหญ่ๆอย่างเช่นสองร้อยสิบหกคอซึ่งใหญ่มากเนี่ยนะข้ามไป
ครับ ครับครับ ครับ โอ้โห ไม่เกรงกลัวสายตาเลยเนาะ
ตั้งแต่โอ้โหนี่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยแล้วก็
ครับ
fiber optic เป็นเรื่องที่สำคัญมากโดยไม่ผ่าน
ครับ
ไอ พี แอล ซี จุดเชื่อมต่อระหว่างประเทศเนี่ยเวลาโทรเข้ามาสัญญาณเข้ามาข้อมูลเข้ามาเนี่ย
ไม่มีการตรวจสอบอืมอืม
มันไม่มี gateway ตรวจสอบเราก็ไม่รู้ ว่าสัญญาณที่เข้ามานั้นมาจากต่างประเทศหรือเปล่าถ้ามีการลักลอบลากสายสัญญาณแล้วก็ไปบริการยัง
ครับครับ
end user โดยตรงเนี่ยเมื่อเขาโทรเข้ามาเราส่งข้อมูลเข้ามามันก็เหมือน ส่งข้อมูลหรือโทรภายในประเทศตรงนี้
ครับ
เราไม่มีโอกาสเตือน
ล่วงรู้ได้เลยครับ
ผู้รับให้ลงรู้ได้เลยว่าลักษณะนี้เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือไม่อะไรเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญแล้วก็ปราบปรามมาโดยตลอดตั้งแต่
อืม ครับ
หนองคายมุกดาหารเราไปปิดท้ายที่แม่สอดนะครับที่เราเจอขนาดใหญ่เราก็ติดตามตรวจสอบกลับมาระยะหนึ่งก็อาจจะโผล่ขึ้นมาอีกก็ได้กสช.
ไล่ลงมา ครับ <laughs> ฆ่าไม่ตายนะฮะครับ
ร่วมกับทางตำรวจไซเบอร์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราก็ทำงานเชิงรุกคือตรวจซ้ำ
อืม อืม
เราไปตรวจซ้ำอีกทีว่ามันเกิดขึ้นซ้ำไหมอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นหรือเปล่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวันพุธที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาก็มีมติงานที่ให้ออกมากำหนดว่าในกรณีที่จะ
ครับ ครับ โอ้
ขออนุญาตเชื่อมต่อระหว่างประเทศเนี่ยให้ใช้บริเวณเดิมห้ามเพิ่มเติมไปยังจุดจุดใหม่เพราะเราจะตรวจสอบลำบากเมื่อมีการกำหนดไว้ในจุดเดิมแล้วเนี่ยเมื่อลากสายเสร็จเรียบร้อยเราจะไปตรวจสอบหลังจากนั้นสามเดือนหกเดือนไปตรวจสอบอีกทีว่ามีสายแปลกปลอมคู่ขนานไปอีกหรือไม่อันนี้เราก็ทำงานร่วมกับทางตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกัน
อ่า อืม ในส่วนของไซเบอร์นะฮะท่านไตรรงค์ครับ
ครับ
ดูแล้วเทรนด์การหลอกลวงปีนี้
ในสถิติการเกิดคดีออนไลน์ในปีที่แล้วเนี่ยอันดับหนึ่งเนี่ยยังคงเป็นเรื่องของการหลอกขายสินค้าและบริการ
ยังเหมือนเดิมนะ
ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นท่านจะซื้อสินค้าและบริการต่างๆเนี่ยขอให้ดูจากบริษัทมาตรฐานหรือแพลตฟอร์มมาตรฐานนะครับแล้วก็ตรวจสอบจากผู้ที่ซื้อบริการก่อนหน้านั้นเนี่ยว่าเป็นอย่างไรลำดับที่สองที่ถูกหลอกมากสุดก็คือการหลอกลวงให้ทำกิจกรรม
โอ้ ครับ อืม ครับ โอ้
นะครับแล้วก็จะมีรางวัลให้
กำลังฮิต
อ่าอย่างล่าสุดเนี่ยก็แอปจาเก็ตนะครับที่มีการให้ไปล่าเหรียญ
อ่า ครับ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราได้มีการสืบสวนจนพบว่าอาจจะเข้าข่ายความผิดนะฮะจัดให้มีกิจกรรมเสี่ยงโชค
อ๋อเขาเรียกพรบพรบการพนันไหมฮะ
โดยไม่รับอนุญาต พรบการพนันนะครับได้ทำหนังสือสอบถามไปที่กระทรวงมหาดไทย
โอ้ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยตอบกลับมาอย่างไรเนี่ยเราจะได้ดำเนินการต่อนะถ้าเป็นกรณีตอบมาว่าไม่ได้อนุญาตผู้ให้บริการแอปนี้ก็จะมีความผิดตามกฎหมายไทย
แต่แอปนี้เป็นสัญชาติอินโดนีเซียถูกไหมครับ
ครับแต่เมื่อทำผิดตามกฎหมายไทยเนี่ยทางตำรวจไซเบอร์เราจะเสนอเรื่องนี้ไปยังกระทรวงดีอีนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเสนอปิดกั้นต่อไปครับ
อืม ปิดกั้น อ๋อ ผมเข้าใจแล้วบางทีเนี่ยต่างประเทศเป็นแอปเขาไม่ผิดกฎหมายบ้านเขาแต่พอมันเข้ามาบ้านเราเพราะมันมาทางโซเชียลถูกไหมฮะ
ครับ
มันผิดกฎหมายบ้านเราเราก็ใช้มาตรการในการปิดกั้นได้
ครับ ใช่ครับแล้วในการสมัครเล่นแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยนะครับหรือทำกิจกรรมอย่างที่เรียนเนี่ยฮะ แอปพลิเคชันนี้ผู้ที่จะเล่นเนี่ยจะต้องอนุญาตให้เขาเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลจำนวนมากเลย
ครับ โอ้
นะครับหลายอย่างแล้วก็แอปพลิเคชันนี้เดิมเนี่ยเขาเป็นเหมือนลักษณะแอปพลิเคชันหาคู่หรือหาความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว
ครับ
งั้นก็จะมีการเปิดการให้ทราบเข้าถึง location ของคนอื่น
เข้าถึงอืม ครับ
ที่ท่านสมัครเล่นไปครั้งนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านอาจจะเสี่ยงภัยต่อการที่ข้อมูลจะรั่วไหล
โอ้ ครับ
และอาจจะให้มิจฉาชีพนำไปใช้ในทางที่มาทำให้ท่านเสียหายได้นะครับ
อืม วันนี้หมดเวลานะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ เราลาคุณผู้ชมพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ